ไม้นะน้ำฝนนะ โอ้ยยายกินระเบิดเหมาะมาก
อากาศสบายสบาย
สบายสบายครับสดชื่นมากไม่หนาวแบบไม่มีลมนะ แต่แค่แบบว่ามันเย็นเนาะเย็นๆเพราะว่ามันฤดูหนาวแต่ยังไม่แบบว่ายังไม่ถึงฤดูจริง
ไม่มีลม
ๆมาเร็วมาเร็ว แล้วเดินไปไหนหนา น้ำฝนในค่าเตะบอลน้ำฝนไม่ได้เตะบอลครับ โอ้สะพายเราเนี่ยเดี๋ยวผมไปตัดหญ้าไปพายต่ออากาศอย่างนี้เลย
สวัสดีครับวันนี้
ชอบมากเลยไปออกไปตัดหญ้า
วันคล้ายวันเกิดของคุณแม่โยนะครับย้อนหลังนะครับ
ขับรถไปตัดหญ้านี่ก็คือแบบโอ้โห สั่นทั้งตัว
ก็เรามาร่วม
ขนาดไปตัดช่วงเย็นยังสั่น
อวยพรให้กับท่านให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ชื่อวันเกิดชื่อวันเกิดไงปีวันเกิดวันนี้ สวัสดีครับเป็นประวันนะครับสวัสดีครับจากฝั่งในกองของมามามาถอยถอยถอยนั่นคือถอย น้องก็รอระวัง
That was baby last year.
6 โมงกว่าใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราก็รอนะครับรอเพราะว่าเดี๋ยวเห็นคุณยายบอกว่าน่าจะเดินไปไหนนะ
ยังไม่ทันได้มาอยู่
บ้านน้อย
บ้านน้อยบ้านน้อยคือตรงไหน เอาหมู่บ้านอีกหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เป็น
ข้างหลังข้างหลังสวนเรา หมู่บ้านน้อยๆประมาณ10 กว่า
10 กว่าหลังคาใช่ไหม
ใช่ กว่าราคาเขาเรียกบ้านน้อยอ้อยง่ายไปเรื่อยๆเนาะ
เรียกว่าบ้านน้อย น้ำฝนเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะนี่เดินหาข้าวให้ได้เลย ค่อยๆเดินนะใช่ไหมน้ำฝนเนาะให้ฉลาดเหมือนพ่อเลยเนาะ ไหนไหนเช็คดูหน่อยข้าวอยู่ตรงไหน
กินหญ้ารอไหมไปทางโน้น
ไหนข้าวอยู่ตรงไหน ไหนคุณยายเดินหาคุณยายแล้วไปละมั้ง ครับครับ กลัวโดนแย่งไม่ได้แย่งเด้อน้ำฝน
โอ้อร่อยกว่าหญ้าตรงนี้ลูก
แซ่บหญ้ามันแซ่บ หญ้าแซ่บตรงนี้ เออ
เป็นหญ้าธรรมชาตินู่นไปเข้าป่านู่นไหม
เป็นหญ้าธรรมชาติ
รอไปไหม เข้าป่ารอไหม
ว่ารอยายเผลอจะพี่นิว <laughs> รอคุณยายเผลอ เฮ้ย ผมจะเองก็รอนะผมเผลอเดี๋ยวแย่งกันละมั้งไอ้นี่นะมาเลยมา
กลัวแย่กะละมัง โอ้ยไปแล้ว
มาไปโปรดคุณตาไปหนุนไปนี่คุณตาเราถือกล้องอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คุณตาบอกว่าคุณน้ำฝนบอกคุณตาไม่มีของกินไม่ไปหรอก
<laughs>
ไม่มีของกินน้ำฝนไม่ไปหรอกน้ำฝน
เออ
ใครมีของกินน้ำฝน
อือหือ
ใช่ไหมใครมีของกินน้ำฝนไปหาหมดเลยใช่ไหมน่ะเดินหาคุณยายแล้ว นี่ทำเป็นมาเดินใกล้ๆ อันนี้อยากเปิดให้คุณยายไหมจกดูก่อนไหนจกดูดิ
มาอ้อนละอ้อนคุณยายละ อ้อนคุณยายละ
โอ้
จกจกจก
พุ่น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 ไปเข้าป่าพุ่นป่าหญ้า
ดูก่อน
ไปเข้าป่าหญ้านู่นไปไป
ครับนี่ก็คุณแม่โพนะครับวันนี้
ข้าวเลย
ข้าวเล่นหมดแล้วเดี๋ยว
ดูวิว วันนี้คุณแม่โพมาสำรวจวิวบ้านเรานะครับ
จากที่เราอยู่ตรงนู้นย้ายมาเรื่อยๆสงสัยจะถึงพระอินทร์นะ
จากที่อยู่ตรงข้างหน้าสวนนะครับย้ายมาเรื่อยๆนะครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างคุณแม่วันนี้
ตามเดินตามนะครับ
นะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห perfect
โอ้โห
อากาศดีมาก ๆ ค่ะ summer morning จ้า
อากาศดีมากๆเลย
อ๋อ
มาทุกปีมาตักบาตรกับลูกสาว ปีที่แล้วก็มาตักบาตรฝนตก
อ๋อครับผม ถ้าฝนตกเนาะ
ขี้โคลนเอ้ยฝนตกจืดวสัน
แต่ปีนี้ไม่ตก
ปีนี้สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดเลยอากาศเย็นดีมากเลย
โชคดีจังเลยมาทำบุญ
ครับ
ทำบุญค่ะ
เป็น
ไปเขาป้าอย่างนั้น
ไหน
พวกไปเพื่อไปกินข้าว
ใคร
กินข้าว
ข้าวหอม
ทำมาเรื่อยๆย้ายมาเรื่อยๆย้าย
ข้าวอากาศ
ไปกินแล้วถ้วยนึง
ข้าวหอม
มา
จะกินอีก
หยิบเต็มหม้อเลยพี่หนัง
ก็ฉันไปยกหมอมาเลย
ไปยกมามาแม่น้องออม
ไม่เอาลูกดูสิ
โอ้โห
มันหอมมันหอมมันหอม
สวย โอ้ยโอ้ยยายยายยาย
อย่า
ระวังเด้อระวังเด้อ
ระวังเด้อเร็ว
เอาไป
รอเด้อรอ
เร็ว
ชี้ไว้
เร็ว
กินข้าวถอยถอยถอย
ชี้ไว้
เร็วเร็วมากเร็วมากดู
เร็วมากเลยนะท่านฝนนี่
เออพาบ้านเร็วๆแน่น้อง
<laughs> อีกประมาณ5 นาที
ดูเหรอ
อ๋อ
เธอใส่ประจำเธอรู้ใช่ไหม่
ใช รู้ รู้ถึงว่าไม่รีบ
ทีนี้ก็รอนะครับรอนะครับผมรอ
ถึงไม่รีบ
พระท่านเดินมา
ข้าวมานี่แล้วน้ำฝนจะตามมาไหม
ข้าวไปนู่นแล้ว ตามมาแน่นอนคอยดู คอยดูเด้อ
เร่
ไอ้ฮะจ่า
เป๊ะสิ
เอ๊ะบาริง เดินไปแล้ว
โอ้ เปิดเจอแล้ว
เปิดเจอแล้ว
เซ็ตคอย
เปิดเจอแล้วมันแก้ว
เซ็ตคอย
หมดแล้ว หมดแล้วผลไม้ หมดแล้วหมดจริงๆย้ายวนไปย้ายไปเรื่อยๆย้าย
อ้าว ตะกร้าข้าวก็อยู่ใกล้ด้วย
หาข้าวอยู่ใกล้ด้วยระวังระวังตะเลิดนะ
หลบคน หลบก่อนเดี๋ยวไม่มีข้าวตักบาตร
ระวังนะ แตงโมแตงโมแม่ยังไม่ได้ล้างนั่นน่ะ
เอาไปถอยถอย
มา
อ้าวเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหกะละมังดัง <laughs> กะละมังดังก้งกังก้งกังเลยโอ้ยดูดิ
เต้นกันเนี่ย
สองใบเลยนะวันนี้ ควง
ไฟไม่ถึงกลับก่อน นึกว่าแต่ Wi-Fi ถึง Wi-Fi ไม่ถึงครับ Wi-Fi ไม่ถึงเดินเดินเสลด นี่ครับ แต่มันก็อยู่กับต้องถึง24 ชั่วโมง ไม่อยู่ไปมาได้ครับ ไม่ใช่ ขาลงนี่ดิ เออขาสูงด้วย เออแล้วลงรอเออ
ไปกระจุด ทาเล็บไหมลูก
เออ
ฮะ ทาเล็บไหมเดี๋ยวแม่โพ
โอ้ใช่แล้ว
แม่แต่ไม่ยัง
เข้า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 
โอ้ย
ข้าวข้าวข้าวอันนั้นลงรอรอลงรอ
เข้า เข้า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 
น้ำฝนทาเล็บไหมลูก
งอแงงอแงงอแงมาก
มาแล้ว
ทาเล็บไหม
ในอะไรนะ
เอาง่าอันนั้นไปใส่เลยนะเอื้อนเดียวนึง
หักครับกำลังงอกมาใหม่
หักบ่ ทำไมมันหักวะ
ลองงัดเล่นเล่นครับเล่น
เล่นครับเล่น
มันอยู่ซื่อๆว่าได้เล็กน้อยเนาะมันดื้อเนาะ
<laughs> เด็กหน่อยอีกซี่นะครับเด็กหน่อย
คือซื้อบ่ได้ ไหนบ่สูงไหนโชว์หน่อยงอก
อ้
เอองอกแล้ว
แล้ว
าวแล้วใช้ได้ปากอยู่ไหน
งอกแล้ว
งอกแล้ว
แปรงฟันได้ยังลูกเอาคือว่าก่อนคือว่าเปิดขูดให้
ไหน แปรงฟันหรือยังคุณแม่บอก
ดูสง่าจ้ะแปรงฟันได้ยังลูก
ยายบ่ต้องสะกิดย่าย่าอยู่
ว่าจะไหนก็ ย่าสกิดกินข้าว
อยากกินข้าวแล้ว
ผู้ด่าเพิ่นในตาเพิ่นง้อยงอนเด้
เดี๋ยวรอนะครับรอที่คุณเจ้าแป๊บหนึ่งนะครับผม
ผู้ด่าตาคนตายาวยาวมึงนั่นน่ะ
สวัสดีครับคุณแม่คุณแม่คุณหญิงหนูหญิงหนู
สร้างตัวนี้ตาคนตายาวโอ้ คนตายาวคักยาวนะมายายนะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มายายนะ
คุณแม่พ่อนี่
วันนี้เรามาเริ่ม
ยายนะ
อนุโมทนานะครับผมเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่โยเนาะย้อนหลังนะครับ
เนี่ยใครใส่คนตาปลอมก็แม่โม่นี่เห็นบ่นี่
ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
800 บาท
ให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับผม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว พระเดชพระคุณเจ้ามาแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้วไหน
โอ้ยปีที่สองนะเนี่ยปีที่สองมาตักบาตรกับลูกสาวค่ะปีนี้
ปีที่สอง คุณแม่บอกปีที่สอง
แม่โพมีบุญ
พอดีเลย
แล้ว
ดีด้วย
นะครับ
ปีนี้อยู่2 อาทิตย์
แม่ก็มาได้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับผม
วันเกิดย้อนหลัง
บ้านหนองกระมังยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านนะครับ
แม่โย นะครับตักบาตรให้คุณแม่ด้วย
แม่โย
ปีนี้เราก็มี
นิมนต์เจ้าค่ะตักบาตรให้ยันทุกๆแม่ๆนะคะเอาบุญมาฝากทุกๆแม่ค่ะ
ข้าวมีอะไรพอ จะเลี้ยงแม่ๆได้เลยนะครับผมมาได้เลยนะครับมาแล้ว
เอาบุญมาฝากทุกๆคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีจ้า
มาพักมาชม
น้ำฝนใส่
เอาน้ำฝนใส่
บรรยากาศนะครับ
โอ้เก็บเร็ว ใส่ลูกตาเร็วเก็บเร็วเก็บยังไงเก็บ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 เร็ว เก็บเก็บดิ
เอาพักใส่ลูกใส่
โอ้
โอ้ย
โยนเลย
บ่แม่นบ่มันชุดบาทด้วย
มันเป็นชุดบาสด้วยนะ
เอาหิวข้าวไงลูกหิวข้าว
เก็บเร็ว
ใส่ข้างนี้
เก็บยังไง
เอ๊ะ
เก็บยังไง ไปในชุดบาส
ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะครับผม
เก็บแล้วนะ เก็บไปแล้ว
อนุโมทนาบุญกับคุณแม่โยนะครับวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับ
นิมนต์เลยเลยค่ะ
รอเลยรับเลยอ่ะ
เออ
ครับผม
เก็บเร็วนะคุณ
น้องกะละมังนะครับตักบาตร ตักบาตรตักบาตร
ซอง
โอเคอ่ะ ซองจ้าซอง
เก็บเร็ว ซองใส่ได้อยู่
โอ้ย <laughs> ดูโยนใส่
พอดีเลย
ค่อยๆหน่อยลูกค่อยๆหน่อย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 
หิวข้าวแล้วนะผม
หิวข้าวแล้ว
เอาใส่ดีๆ
เอ้ยไอ้แม่รับ
ว่าแอบรับเลย
เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บยังไงเก็บใหม่เก็บเร็วเก็บ
เก็บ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 ลูกเก็บเก็บ
เก็บเลยเก็บยังไง เก็บเร็วเก็บเร็ว โอ้เตะ
เตะกะละมังว่า
เตะกระมัง
หวงกะละมังนะครับดูเลยครับหวงกะละมังดู
เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเก็บเก็บห้วยเก็บเร็ว
ดู
เก็บม้อยเก็บม้อย
เก็บเร็วเก็บยังไงเก็บ
บแล้วลูกเจ็บ
<laughs>
ไม่ยอม
ดูหวงกะละมัง ดูหวงกะละมังหนูหวงกะละมัง
พอบัตรรับ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยอีกแล้ว
<laughs> กะละมังหวงกลัวกลัวแย่งกะละมังนะครับกลัวแย่งกะละมัง
ระเวงระเวง
ระแวงระแวง
โอเคเอาพูดตามตีครับระเวงอ่ะนั่งลง
ระแวงระแวงกลัวหวงกะละมังนะครับ
เอา
นั่งลง
นั่งลงเองเลยทีนี้เอา
รู้หน้าที่ด้วยนะ
รู้งานแล้วรู้หน้าที่แล้ว
รู้งานแต่
เอ อ
นั่งลงรอรับพร
ว่าที่ ไม่
น่ารักจังเลยอ่ะ
มา
ก็หวงกะละมัง
หลวงกะละมังแล้วใส่คนนี่ ได้เอาน้ำมาไหม
รับพรรับพร
รับพรรับพรหันหน้ามาเร็ว
สาธุ อภิวาทนาสีเลสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
เดี๋ยวลูก
พระลังสาธุ
โอ้ยลูก
สวัสดีค่ะสวยแล้ว
ลูก
แต่ผลปฏิโดตากันแล้ว
สวยๆหน่อย
สวัสดีค่ะสวยยังไง
เอ๊ะวันนี้แปลกว่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ธรรมดานี่ใส่สวยนะ
ธรรมดาใส่สวย
ไม่รู้จังใส่นะ ไม่รู้จังใส่นะ
กินอะไรจะเจ็บท้องแล้วลูกนะ
เอาข้าวก้นบาทหนูเอา
โอ้ย
สงสัยคุณกลับมาจากงานช้าง
งานช้าง
สาธุสาธุ
โอเค
สาธุ
เอากินเองเอา
โอ้
กินเองก็ได้
ดูกินเองดูอ่ะ
เอากินเองเอา
โอ้
โอ้ยไม่กินหรือยังแห้งๆนั่น
ขอบคุณดาว 100 ดวงครับ
พ่อใหญ่ไม่กินหรือยังให้
เอากินเองเอา
ขอบคุณดาว50ดวงครับคุณแม่ โอนะครับ
กินเอง
นักดาว100ดวงนะครับเราอย่าวิ่งชนแล้วก็
ไม่เอาไม่เอาให้กินเอง
ไปแล้วไปแล้ว
หยิบเลยหยิบเลย
ไปแล้วนะอยากกินน้ำแน่
หยิบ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 เอา
กินน้ำแน่กินข้าวก้นบาทเนี่ยน้ำฝนอยากกินเลย
โอ้ย
เอ้ยกินซ่าๆลูก
กินเอาเลย
โอ้ยดู
slow slow slow
โอ้
โอ้ยเนาะคนขาหมดแล้วน้ำ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยดู
ฝน
โอ้ยกิน slow ลูก
ปกติใส่
เออ
จะกินเร็วหลาย
ได้นะสงสัยเจ้าจะลืมแล้วเดี๋ยวต้องทวนความจำน้องก่อน
โอ้ยกินดินกินดิน yeah
เออ
ปกตินานๆจะได้ใส่ที
This
ต้องทวนความจำก่อน
elephant like sticky rice
ลืมแล้วเหรอ
โอ้โอ
โอ้
สวัสดีครับคุณแม่นงสวั
ลืมลืม
้
สดีครับให้น้องสูงกินบ้าง น้องสูงได้แม่
<laughs> หมดแล้ว
โอเค
หมดแล้ว
บ๊าย
หมด
หมดแล้ว
บายทุกค
แล้วนะ
น
<laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> โอเคทีนี้เราก็มา เลี้ยงอาหารน้องกัน
ไปแล้วถึงเวลาวิ่งแล้ว
ตาบอกว่ากินอาหารเลย
เลี้ยงอาหารน้องกันมานี่ไง
ไปกินกล้วยเนาะยังเหลือผลไม้กินไหม
กินกล้วยต่อเลี้ยงผลไม้ต่อนะครับ
อย่าเพิ่งหยุด stop stop ทางนี้หน่อยลุงเอาถ่ายรูปกับลูกหน่อยเร็ว
กล้วยเหิมเลย
มีกล้วยเหิมด้วยเหรอ เดี๋ยว สวยๆก่อน
เอาสวยๆพ่ออันสวยๆอันไหนที่ไม่สุกเราเก็บไว้ก่อนก็ได้ อันที่สุกๆไหม
นี่ไง
สุกๆโอเคให้กินก่อนเลย
โอเคเอาคุณยายจัดเลย
โอ้ยพายอันพายกับบ่มีอันใครไม่มีใครรักพาย โอ้ยอยู่คนเดียวตลอด
รักเหมือนกันค่ะ
เชิญ
สารแต่ไม่มีผู้ใดอัน
แปะด้วยกี่เซน
Birthday ให้แม่โย
Happy birthday ค่ะ เอาเดี๋ยวร้องเพลงนะครับผ
Happy birthday นะ
ม
อ่ะ
มาใจเย็นครับผม
Happy birthday
Happy
Happy birthday
To you. ไปถึงไหนเขาว่า
Birthday
To you.
Happy birthday dear โย
Happy birthday, Happy birthday น้องฝนดิ Happy birthday to you.
Happy birthday เฮ้ยมันหิว
Happy birthday to you. เป็น
Happy birthday
ถอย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  To you.
Happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday นะคะแม่โย
Happy birthday to you.
เอา
Happy birthday
ร้องแบบไทยไอ้ร้องแบบภาษาอังกฤษ
to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอาเป่าเป่าเป่า
น้ำฝนเป่าแล้วเป่าแล้ว
เป่าเป่าเป่า
เอ อเป่าเลยสุดท้ายเอาสุดท้าย เออ
เย้เย้
Happy birthday นะครับ
สุดยอดสุดยอด
แต่น้ำฝนไม่ใจน้ำฝนใจร้อนแล้วน้ำฝนอยากกินนะ
โอ้นี่ น้องโอม้
โอ ยน้ำฝน
มันดื้อมัน้เอาดินทรายเทมา
โอ ดูดิครับ
อยากกิน
ดู
ยาย
ครับ
ดู
แม่โผล่ก็อยากกินครับ
โอ้
ไม่ใช่มันเอาดินทรายทิ้งให้ยาย
เออ
ยายโตอ่ะไอ้สงกรานต์เนี่ย
อยากกินสงกรานต์อยากกินด้วย
ดื้อ มันเอาดินทรายเต็มเนี่ย
เออ มาแจกแจกแจก
ขอบคุณครอบครัวน้ำฝนนะขอบคุณครับคุณแม่โพนะครับเจอกันครับคุณสวยมากนะขอให้ร่างกายแข็งแรงครับผม
ไม่มีใครสนใจผมเลย พ่อพายจะไม่มีใครสนใจ มันเอาดินทราย
ร่ำรวยนะครับ
ไม่ แม่โพอ่ะ
นะครับขอเงิน
เดี๋ยวเอาไปให้พ่อพาย
ทองไหลมาเทมานะครับ
เอาไปให้พ่อพายเอาไปให้พ่อพายด้วย
แข็งแรงตลอดวันตลอดเดือนตลอดปีนะครับเดี๋ยวพ่อแม่เดี๋ยวพ่อพายเดี๋ยวให้เอง
เอาได้ให้
เดี๋ยวให้เองเดี๋ยวโอมให้เองครับพ่อพายเดี๋ยวโอมให้เองครับ
ยายพับเปิ้ลหน่อยพับเปิ้ล
ให้ป้าเปิ้ลค่ะป้าเปิ้ลยาเขากิน
ปาเปิ้ลให้กินให้กินให้กินอยู่นี่เลยเดี๋ยวพี่โอม
โอ้ยยังหาม
เขา
คุณแม่
อยู่น้ำฝน
กินดิบได้อยู่บ่
กินเยอะบ่
คุณแม่ให้พับเปิ้ลหน่อยครับ
ได้
พับเปิ้ลได้
มันกินดิบอยู่บ่
เอาที่ว่าบุญเป็นได้
ได้ครับ
แต่อย่าหลายนะ โอ้ยอันนี้ก็
เลือกเอาก็ได้
เออมันดิบแม้ว่าสิบ่ยิงท้องบ่
ครับเลือก
เลือกครับคุณแม่เลือก
เอาลูกเอา
เดี๋ยวเลือกเอาน้ำที่สุกก่อนก็ได้ครับคุณแม่เพราะว่ามันยัง
โอ
มีกล้ว้ยที่ดิบด้วยเราเก็บไว้
ย โอ้ อร่อยไหมลูกโอ้
กินเดี๋ยวให้กินเราให้สุกก่อนเดี๋ยวจะได้กินผลไม้
เอาเขากินดิบได้บ่
เอาที่หามเลยกิน
มันสิบ่ยิงท้องบ่
ถอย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 มา
ยิงแต่
เออถอยเลย
eat green banana.
กะละมังไข่นี่ กะละมังไข่
So cute. This family, fun family. I stay with them every year.
ไปดูหมดแล้ว หาของกิน
อยู่กับครอบครัวนี่อบอุ่นค่ะ
ด้วย เรากินผลไม้นะเพราะกินกล้วยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมสั่งล่วงหน้าไว้นะครับ
ไอ้สงกรานต์มันดื้อมันเอาดินทรายท่วมให้ยายเมื่อกี้เนี่ย
ทานผลก็ได้เดี๋ยวเอาที่มาให้กิน เราได้กินเลยนะครับวันไหนที่สุกเรา
เออ
ก่อนนะครับผลไม้ก็เดี๋ยวให้กินก่อนการแสดงนะครับ
พับเปิ้ลพับเปิ้ล
เพราะว่าต้องล้างด้วยนะครับยังไม่ได้ล้าง
สองอันนี้เท่าไหร่ยาย
เอาล้างไม่ทันนะครับ
โอ้ย
ได้แบ่งไว้แบ่งไว้อันไหนดิบๆแบ่งไว้ก่อน
Only lesson all this banana
สุกๆแบ่งมาเล
lesson
ย
เอาไปให้พ่อพายแล้วก็จะวิดีโอผู้ใหญ่
มามามาพี่
โอ้ยจะกินกับน้องจะกินกับน้องสงกรานต์
ไปกับพ่อ
อะ
เดี๋ยวไปกับไอ้หนอง
ไป
ไปกับเอาไปกับพ่อข้ากันหน่อย
เออ
ยานมันเสีย
อีบัก บักน้อยๆมันเอาดินทรายเข้ามาข่อยย้ายไปที่นี่โอ้มันจะอยู่แต่ว่า
บักน้อยๆมาเลยมาเลยมามา
มันไกลๆมันเนี่ย
บักน้อยๆแม่นบัวอันนี้แม่นบัวคุณแม่
มันหักโอ้พี่โฟครับ
บักน้อยๆคนอันนี้แม่นบัวนี่บักน้อยๆนี่เรื่องไส้ไข่
การดื้อครั บ
ไส้สื่อไข่
สงกรานต์ดื้อบ่ได้หยังดอก
โอ้ยตกตกตกพี่มาพี่
ไส้สื่อไข่ อาศัยการระวังการระวัง
โอ้ยอยากขี่แล้วบัดนี้
อ้าวให้แค่สองหน่วยเลยคนเนี่ย
เอาไปนึ่งข้าวเหนียวหม้อใหญ่ๆมาให้น้อง
ค่ะสิไปหาข้าวเหนียวมาให้น้องกินจังสิได้ตัวอ้วนบัดนี้ พอแล้ว จ้าแล้วเราพื้นเด้อ
โอ้เอาไปให้ลูกชายพายไปแน่พุ่น ที่ทางพุ่นที่โตนมันไม่สนไม่มีสนใจเลยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเรา
ครับเดี๋ยวไว้เดี๋ยวให้ครับแม่ผู
ไปควาย โอเคนะครับ
เดี๋ยวไปให้เองครับพ่อพาย
พอควายเดี๋ยว
คุณโอมให้ไปคนเดียวคนอื่นไปไม่ได้เนาะ
น้องโอมไป ครับ
ใช่ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคร
คนอื่นเขาใกล้พ่อัพายไม่ได้ครับ
บฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมได้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ